เดือด เบนาวิเดซ มอร์เรล เจอกันแน่ในพิกัด 175 ปอนด์ โดยทางเดวิด เบนาวิเดซ และเดวิด มอร์เรล จูเนียร์ พวกเขาอยู่ในเส้นทางที่คล้ายกัน ทั้งคู่เคยอยู่ในรุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทพิกัด 168 ปอนด์ ซึ่งพวกเขาเองหวังว่าจะได้รับโอกาสในครั้งใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการชกกับแชมป์อย่างคาเนโล อัลวาเรซ แต่ก็ไม่ได้ดังหวัง จึงทำให้ทั้งคู่ได้ขยับขึ้นมาชกในรุ่นไลท์เฮฟวีเวทพิกัด 175 ปอนด์แล้ว สำหรับทางเดวิด เบนาวิเดซ เขาได้ขึ้นชกที่พิกัด 175 ปอนด์เมื่อเดือนมิถุนายน และสามารถเอาชนะอดีตแชมป์ในรุ่นไลท์เฮฟวีเวทอย่างโอเล็กซานเดอร์ กอสติกไปได้ และล่าสุดนั้นเดวิด มอร์เรล จูเนียร์เขาก็ได้เลื่อนพิกัดมาชกที่ 175 ปอนด์แล้วเหมือนกัน และเขาก็สามารถเอาชนะคู่ชกอย่างลาดิโวเย คาราจาชิกไปได้ ด้วยคะแนนเอกฉันท์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา และมีเข็มขัดของ WBA ในรุ่นไลท์เฮฟวีเวทเป็นเดิมพันอีกด้วย และล่าสุดทำให้ผู้จัดอย่างทิมสมิธซึ่งเป็นรองประธานฝ่ายสื่อสารของทางเฮอร์มอนสปอร์ตได้ออกมาเปิดเผยถึงนักชกทั้งสองคนว่า ทั้งเบนาวิเดซและมอร์เรลเคยร่วมงานกับเรา PBC ของเฮอร์มอนอยู่เป็นประจำ ผมรู้ว่ามีคนจำนวนมากอยากเห็นการชกของพวกเขา และในพิกัด 175 ปอนด์มันจะเป็นน้ำหนักที่เหมาะสมกับพวกเขาเอง ผมคิดว่านั่นมันจะเป็นสงครามที่สมบูรณ์แบบของพวกเขาจริงๆ ทิมสมิธรองประธานฝ่ายสื่อสารของทางเฮอร์มอนสปอร์ตได้กล่าวนั่นเอง